So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
เรา
ไม่ได้เข้าค่าย
เราเริ่มมาวันที่ ยี่สิบแปด ล้านครับ
งั้นงั้นปล่อยให้น้องอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเจอกันข้างหน้าด้วยนะครับอ๋อเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวฟอนบุ๊คเขาจะมา
ได้เดี๋ยว คือพอบอกพอลุกมาปุ๊บเขานั่งไม่ขยับเลย
รู้แต่อยากเจอเขาเรานั่งรอเจอ อ๋อ อยากทักทาย
ขอบคุณทุกคนวันนี้มากเลยนะครับ
ขอขอไปที่เราสองคนไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวนิดนึงนะ
ถ้า
คือผมพยายามแต่งตัวเหมือนพี่เขาในวันธรรมดามากแล้ว
พี่ก็พยายามแต่งตัวให้รู้สึกว่าแบบดูโอเคหน่อยเพราะปกติผมจะแต่งตัวแบบนี้
แล้วแล้ว แล้วเออผมก็ตั้งใจแต่งแบบนี่คือนี่คือเกรซสไตล์เลยอ่ะจริงๆเอารู้จริงแต่ว่าจริงแล้วพอมาดูกันนะเอ้าคุณพี่คุณพี่เขาที่แต่งตัวแบบติดแกรมเลย
อีไม่ได้ อ่า ก็ปกติหนูชอบใส่เสื้อคลุมมาพี่ก็เลยเออใส่เสื้อเชิ้ตแล้วกันจะได้ดูแบบติด
อยู่ดีๆก็ติดแกรมนะเรา
อยู่ดีก็ติดแกลบนะเราอ่ะ
ไม่ต้องคุยกันจนกว่าจะง้อเรื่องเชียงใหม่
ถ้าไม่มีทีมชดเชย
เออ แต่เราไปสองคนได้ไหม
พี่เลี้ยงวะล่ะ
ได้หมดเลย
ทุกคนมีหลักฐานไหม
แต่ก่อนไปต่างจังหวัดไปไปไปกินข้าวกันให้ได้ก่อนว่าในกรุงเทพอ่ะ
ก็ชวนเราไปไหมล่ะ
แค่วันเกิดเพื่อนคุณคุณยังไม่ชวนผมเลย
ผมชวนคุณแล้ววันวันวันเสาร์ที่ผมชวนแล้ว
เขาแค่พูดว่าเอ้า
วันเสาร์นี้ผมชวน
วันเกิดไหมวันศุกร์นี่ทำไมไปจัดวันอาทิตย์ล่ะเรานั่งอยู่ข้างๆเขาตอนที่เขาดิวตอนที่เขาดิวกันนานมากแล้วเราก็ไม่เคยอยู่ใน
ไม่ผมชวนผมชวนพี่แล้ว ผมชวนพี่แล้วผมชวนพี่แล้ว เขามีหลักฐานกันค่ะ ฐานกันค่ะ
ไม่น่ารักนะคะ
แล้วเสาร์เนี่ยผมก็ชวนเขาไปอีกแต่ไม่รู้เขาจะไปไหมทุกคนก็รอดูแล้วกันนะครับ เสาร์นี้ผมก็ชวนพี่แล้วด้วยเหมือนกัน
ได้
พี่ไม่ไปหรอก
ก็ถ้าที่ตรงนั้นมีที่ให้พี่อยู่พี่ก็จะไปอยู่กับ
ผมบอกพี่ว่าอะไรถ้าพี่เหนื่อยผมไปส่งก็ได้
แต่ตอนนี้เราต้องย้ายแล้วเพราะแม่แม่ตามแม่เกาะหูแล้วว่าหนู
อยากเจอฟาบุ๊ก
ออกไปข้างนอก
คิดว่าประมาณนี้น่าจะเหมาะสมนะ สวัสดีฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดีครับ ฝนตกไหมนี่ สวัสดีครับ ทำไมมี ทำไมมีไฟแสงเลยอ่ะ เอ้ย
เอ้ยอินพี่เอ้ย
ฮะ
มามาหาพวกผมจริงๆเหรอคะเนี่ย
หนูจ้างมาค่ะคนละร้อย หนูจ้างมาคนละร้อย เนี่ยนี่หมดไปหลายแสนนะเนี่ย อะไรนะครับ
ฮะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ซื้อข่าวติดกระดุมหรือยัง ซื้อข่าวหรือยัง ไม่ไม่อันนี้ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไปบอกว่าสองเม็ดสองเม็ด
สองเม็ดแล้ว
นี่มันสามเม็ด
นี่อ่ะหนึ่งสอง
นับสองเม็ด
ไม่นับตรงนี้ไม่นับตรงนี้ไม่นับข้างบน
เออ ขอเอ่อขออภัยในความผิดพลาดของธีมการแต่งตัววันนี้ก่อนเลยนะครับ คืออันนี้พูดจริงๆ
อืม
จากใจของพวกเราสองคน
เพราะว่าเราไม่ได้คุยกันก่อนว่าเราจะแต่งตัวยังไงกันนะครับ
เออแล้วผมอะคิดเองว่าเนี่ยมันคือลุค
ครับ
total look ของเกสพลในวันธรรมดาผมก็คิดว่าผมจะ
อืม อืม
blend in กับเขาไง
ครับ
เออผมก็มา street เช้าเนี้ย
ซึ่งพี่ก็คิดว่าอินต้องมีเสื้อคลุมแน่ๆเพราะปกติแล้วอินจะมีเสื้อคลุมก็เลยใส่เชิ้ตมาดีกว่ากลัวเดี๋ยวจะดูน้อยกว่าอินเกินไป
ติดแกรมเฉยเลยเราอ่ะ
ส่วนแกมันติดละติดแกลบเหมือนพี่
ก็เลยสลับร่างกันนิดหน่อยนะฮะ
อ่าครับผม
สวัสดีอะไรนะ คือคือหลักๆเลยอะตอนเนี้ย ใครได้ Angel ยังครับ
เขาเขาเพิ่งเปิดพี
แปลว่าคุณคือ
ผมคือคนแรก
เพราะผมก็ไม่ได้เพราะว่านี่เป็นตัว prototype
เอาจริงๆผมก็ไม่ได้เหมือนกันเขาให้เอามาห้อยเฉยๆ
เอ้า เอ้า
เนี่ยนี่เลย
ขายอย่างเดียวไม่กะให้เลย เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ดราม่า
อินถ้าเราไม่ได้ไปแบบขยี้อ่ะมันก็จะ
กี่กี่ขวบนะฮะ กี่ขวบนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อยากเป็นอย่างพี่แก๊ส
ไม่ไม่ไม่อินอินอิน
เลิกเลิกมาตรงนี้เลิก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 ไม่อยากมีความเฮ้ย
ได้กินแล้วเอาแล้วกันได้กินแล้ว
ก็เธอยังไม่กินเธอกัดไปคำเดียวค่ะ
คุณจำได้ไหมว่าก่อนกลับอ่ะคุณให้ผมมาทั้งกล่องเลย
อ่ะผมบอกให้แม่คุณอ่ะผมบอกให้แม่พี่
แม่ไม่ได้กินแต่เกมกินไปแล้วขนมว่าจะ
ผมบอกว่าเอาไปให้พ่อกับแม่พี่
เอาเหรอ งั้นขออีกกล่องได้ไหมขออีกสักกล่องได้ไหมอ่ะแม่น่าจะไม่ได้กินแล้วล่ะ
เรียกมามีหน่อย
อะไรนะฮะ
เรียกมามีหน่อย
มัมหมีมัมหมีมัมหมี อยากมีมัมหมีอ่ะ ผมอยากมีมัมหมีอ่ะ
อยากได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวให้หมดเลย แต่ไม่มีเงินแล้วนะ
มัมหมี พวกผมงอนเขาอยู่ประมาณสามสี่วันแล้วนะ ไม่ต้อง ขอโทษตรงนี้ ไม่ต้องบอกขอโทษตรงนี้ อยากรู้ไหมผมงอนเขาเรื่องอะไรฮะ เขาไม่ชวนผมไปเชียงใหม่ แล้วเขาบอกว่าคนอย่างผมมันไม่ไปหรอก เออ ผมบอกว่าแล้วลองชวนเราหรือยังอ่ะ
ก็เรารู้ไงว่าเขาอะมีต้องไปงานวันเกิดเพื่อนที่เขาก็ไม่ได้ชวนเราเหมือนกัน เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราอยู่กรุงเทพไปอ่ะ
ชวนแล้วค่ะ มีหลักฐานค่ะ มีหลักฐานค่ะ พยานเป็นหมื่นเป็นพันค่ะ
พี่อ่ะทุกคนถูกแย่งพี่ทุกคนเลย
จิโร่ก็ช่วยพี่ไม่ได้หรอก เอ้ยครั้งหน้าจิโร่มาเล่นอีกเหรอ
โอเคชวนก็ชวนชวนก็ชวนแต่แค่เรารู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ได้แบบบอกเราอีกสักรอบไงว่าพี่เกจะไปไหมเหมือนอยากให้เราไปหรือเปล่า เนาะ
เอาใจยากมาก
พี่หรือพี่หรือหนู แล้วเรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อุ้ยอยากถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
อายุวันโน สุขังพลัง แก่
กล้องพี่คนนี้กั้นหายใจให้ด้วยแม่งหัวเบี้ยว ทุกคนพอพี่เขาหันไปปุ๊บทุกคนกั้นหายใจให้นิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเกสกับอินเขาจะจะค่อยๆขยับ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 มาอย่างนี้นะโอเค
ลมมันแรงอ่ะพี่ ขอโทษด้วยนะคะ เขามาตามแล้วค่ะ
อินไปคนเดียวเดี๋ยวพี่ไปฝั่งนี้แทน ไม่กล้าเลยขอโทษนะครับ
ได้ไงอ่ะ
ขอโทษขอโทษค่ะ
ถามเขาโอ้โห แกนี่หล่อมากเหรอ
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
มองมองกล้องนิดนึง หนึ่งคุณพี่คุณนะ เออ
มามาเราเริ่มออกวิ่งกันดีกว่า
ขอขอเดินผมเป็นห่วง
วันนี้เรามาในธีมโอลิมปิก
ขอเดิน ไม่ไหวแล้วเดินเดินเดินเร็วเดินเร็วเดินเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไป forward เลยเลย
อู้แล้วทุกคน เอา ลองไหมลองลอง ลองลองลอง อู้หู
เหมือนอยู่สวนสัตว์ เหมือนแม่อยู่กับนก
เอาไปเอาไปเริ่ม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 
เอาจริงเหรอพี่เอาจริงเหรอ
จริงจริง
ไวรัลเลย
ไวรัลเลยมา มา
แล้วเราต้องวู้กี่รอบเหรอ
จนสุดทาง มามามาลองดู
อ่า
เราเป็นคนคิดเองด้วยนะเนี่ย
ผมไม่จริงผม
ไป
หนึ่ง สอง สาม
เสียงจะตกเสียงจะตก
หนึ่งสองสาม สุดท้ายสุดท้าย สุดยอดของเองคุณได้กลายเป็นนกขึ้นมาแล้ว ผม
หืม
เราเดินไปแล้วเหรอ เอาให้ฟ้าใสเลยไหม
อิน บ๊ายบายค่ะ